ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้คงไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าตรงนี้คือกิจกรรมอะไรที่นี่ครับทางโบนันซ่าตรง Adventure Park แห่งนี้นะครับมีกิจกรรมดีๆไว้คอยต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมนะครับและนี่คือคูปองนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปแลกกับเจ้าหน้าที่เพื่อมาซ้อมยิงเป้านิดหน่อยไปครับตามผมมาฮะ นี่คือคูปองนะครับเอาไปเลยครับคุณเจเจแต่ ผมยังยิงไม่เป็นเลยครับ โอเคครับ วิธีการยิงต้องทำยังไงบ้างเอ่ยคุณเจเจ
นี่นะครับ ก่อนจะยิงครับ
ครับ
เอาลูกใส่อย่างนี้ครับ
ครับผม
เวลาจะยิง
ครับ
ให้เกี่ยวลูกอย่างนี้ครับเกี่ยวเชือกครับ
ไม่ต้องไปจับที่ลูก
ไม่ต้องครับ
โอเค
ครับมือซ้ายจับ
ครับผม
เวลาเราง้างเชือก อย่าจับที่ลูกนะครับ
แขนด้านซ้ายไม่ควรตึงเพราะว่าอะไรอะเจเจ
เวลาเราง้างเชือกแล้วเวลาเราปล่อยเชือก
มันจะมาตีฮะอ๋อโอเค
ให้ง้างอีกทีครับ
โอเคโอเคนั้นเดี๋ยวขอลองนะครับเมื่อกี้คุณเจเจได้แนะนำวิธีนะครับคุณผู้ชมก็คือเอาลูกธนูมาใส่ไปที่ นี่นะตามนี้นะ แล้วก็เหน็บโดยที่เราไม่ต้องจับลูกธนูนะครับเพราะฉะนั้นง้างเขาบอกว่าแขนซ้ายไม่ควรตึง อ๋อมันง่ายอย่างนี้นี่เองไม่เป็นไรเจผมขออีก3 ปีเดี๋ยวผมจะไปแข่งโอลิมปิกแล้วมา
มนุษย์เริ่มใช้ธนูมากว่า 5,000 ปีที่แล้วครับ สมัยนั้นใช้สำหรับป้องกันตัวจากสัตว์ร้ายศัตรูและเพื่อยังชีพ จนกระทั่งมนุษย์ได้พัฒนามากขึ้น ธนูจึงมีบทบาทต่อชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจนกลายเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจ กลายเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง และกีฬายิงธนูก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่โบนันซ่าเขาใหญ่เขามีไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวทั่วไปครับ
Life was going great. I was gonna have to wait, was in no hurry. I had no worries. Staying single was the plan. Didn't need a steady man. I had it covered till I discovered that love gets me every time. My heart changed my mind.
คุณผู้ชมครับนี่คือ คุณกำไรหรือเจ้ากำไรนะครับที่เมื่อกี้ผมได้ขี่เขานะครับครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันคุณผู้ชมอะไรที่ไม่ได้ทำไม่เคยที่โบนันซ่ามีทุกอย่างจัดให้ครับขอบคุณนะครับป้ากำไรครับ
Oh, his sweet, sweet talk.
นอกจากกิจกรรมที่ผมพาคุณผู้ชมไปเห็นเมื่อสักครู่นี้แล้ว ทางโบนันซ่าเขายังมีไว้บริการหลากหลายกิจกรรมเลยนะครับ ตั้งแต่เบาๆ อย่างเช่นพายเรือคายัก เรือปั่น เรือบัมแต่กิจกรรมที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเห็นตอนนี้ เป็นกิจกรรมของชอบของผมเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางโบนันซ่านั้นมีไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกิจกรรม adventure นะครับ
หลายคนคงเคยได้ยินชื่อเสียงของเจ้า ATV กันมาบ้างแล้วนะครับ แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบครับว่ามันคือรถอะไรกันแน่ ATV ย่อมาจากคำเต็มๆว่า All Terrain Vehicle ซึ่งหมายถึงยานยนต์ที่สามารถไปได้ทุกๆที่นั่นเอง ลักษณะเด่นๆของ ATV ที่เห็นได้ชัดๆ คือมี 4 ล้อ และมีแฮนด์เป็นตัวบังคับทิศทางของรถคล้ายมอเตอร์ไซค์ส่วนเครื่องยนต์ที่ใช้ก็เป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์และจุดเด่นของ ATV คือคันเร่งจะไม่ใช้แบบบิดที่ปลอกแฮนด์แบบมอเตอร์ไซค์แต่จะเป็นแบบใช้นิ้วโป้งดันที่ใต้ปลอกแฮนด์ทางด้านขวามือแทน เพราะรถประเภทนี้ต้องใช้แรงในการเลี้ยวสูง ถ้าใช้คันเร่งแบบบิดปลอก อาจจะทำให้เสียการทรงตัวได้ รถ ATV แต่ละรุ่นก็จะมีการแบ่งแยกประเภทเอาไว้เหมือนกัน ตามจุดประสงค์ของการใช้งานครับ
สำหรับผู้ชมที่ชื่นชอบกิจกรรม adventure อย่างนี้นะครับทางโบนันซ่านะครับมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ไว้คอยต้อนรับคุณผู้ชมที่สนใจมาที่นี่ได้เลยนะครับ ผมว่าโอเคดีนะ ถึงมันจะเลอะเทอะไปหน่อย แต่นานๆครั้งก็โอเค
สำหรับ 1 วันเราได้เห็นกิจกรรมโบนันซ่าเขาใหญ่ แต่ยังครับยังไม่หมดที่นี่เขายังมีกิจกรรมหลากหลายไว้ให้ครอบครัวได้ใช้เวลาอันมีค่าในวันหยุดพักผ่อน ได้อย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวครับ
หลังจากที่เราได้ร่วมกิจกรรมสนุกๆที่ทางโบนันซ่าเขาจัดให้เราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งบริการที่ที่นี่มีคอยบริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการผ่อนคลาย
และนี่คืออีกหนึ่งบริการนะครับ ผมเชื่อว่าคุณแม่บ้านทุกคนที่มาที่นี่แล้วน่าจะชื่นชอบไม่แพ้กับผมตอนนี้นะฮะผมว่ามันได้เป็นการผ่อนคลายครับ หลังจากที่ใครก็ตามแต่ได้พาเป็นหมู่คณะหรือเป็นครอบครัวมารับรองครับ ไม่ควรพลาด
วันนี้ผมนะครับพักที่นี่ครับ S203 Santa Fe ครับ เข้าไปชมห้องในก่อนดีกว่าคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเวลาเราเดินทางท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆก็ดีนะครับ นอกจากกระเป๋าที่เราเตรียมเสื้อผ้ามาแล้ว ผมขอถือว่าเป็นทริคเล็ก ๆ เลยนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ เราควรจะต้องมียารักษาโรคเบื้องต้นไปด้วย อย่างเช่น เวลาเราปวดหัวนะครับ เราก็จะมีพาราเซตามอลนะครับมียาดมติดตัวไว้ด้วยก็ดี ถ้าเวลาเราเมื่อยล้านี่คือยาคลายกล้ามเนื้อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่า เหตุการณ์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเรามีการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางทริปของการเดินทางนั้นก็จะ smooth ครับ